โช้ง ชื่อเดิมมีชื่อเรียกว่า คันทรง ตามชื่อหญิงสาวที่มาตั้งถิ่นฐานที่หมู่บ้าน ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเรียกชื่อเป็นคันโช้ง ชื่อหมู่บ้าน และเรียกชื่อมาจนถึงปัจจุบัน
สถานที่ท่องเที่ยวของตำบลคันโช้ง คือ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนบนสันเขื่อน และจุดเล่นน้ำในช่วงสงกรานต์ ถัดมาจะเป็นน้ำตกสันตะเคียน ต่อมาจะเป็นสวนตายายพืชผล ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองลวก บ้านโนนปากพานมีศาลปู่คู่บ้านที่คนในหมู่บ้านเคารพนับถือกันมานาน มีวัดชื่อว่าวัดสุวรรณเนินปากพาน หมู่บ้านโนนปากพานยังเป็นที่ตั้งของโรงเรียนคันโช้งพิทยาคม